สวัสดีครับ เรื่องของ soft skill เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ อย่างงานของเราเนี่ยที่ต้องช่วยเด็กๆในการสมัครเข้า Top University ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยหรือต่างในประเทศอื่นๆก็ตามเนี่ยเราเจอว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดูแต่เรื่องของเกรดนะครับ เรื่องของ skill เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ soft skill ซึ่งเราจะเจอได้มากมายเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการทำ interview นะครับ ซึ่งวันนี้โชคดีมากๆครับ ผมอยู่กับ ครูนกนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของ soft skill มากๆเลย เดี๋ยวให้ครูนกแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีทุกคนนะคะ ครูนกค่ะ ณัฐรินทร์กิติทวีพันธ์ค่ะ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ บริษัทฝึกอบรม Ready to Fly ค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันฝึกอบรมทางด้านการพัฒนา Soft Skill แล้วก็ยกระดับความสามารถของทางบุคลากรสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ด้วยประสบการณ์ทำงานและความเชี่ยวชาญค่ะ เราก็จะโฟกัสในเรื่องของการยกระดับ Soft Skill นะคะ ทั้งบุคลิกภาพ ภาษาอังกฤษ การสื่อสารค่ะ การที่เราจะต้องพูดต่อหน้าสาธารณะ หรือแม้กระทั่งความสามารถในการปรับตัว การทำงานเป็นทีมค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับบุคลากรในศตวรรษนี้ค่ะ ที่ตอนนี้เรามี challenge ต่างๆ มากมายในโลก ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้คนที่เราถ้าเรามี soft skill ก็จะเป็นบุคคลที่สามารถไปต่อและไปได้ไกลกว่าค่ะ
อืมครับผมทีนี้จากเท่าที่ฟังมาเนี่ยคุณโนกก็มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการ train soft skill ให้กับคนมาเป็นจำนวนมากนะครับนี่ตัว soft skill เนี่ยมันมีมันมีประโยชน์สำหรับอนาคตสำหรับทุกอาชีพเลยหรือเปล่าครับถ้าถ้าถาม
Soft skill ค่ะ เป็นสิ่งที่ต่างจาก hard skill นะคะ ตรง hard skill เนี่ยก็จะเป็นทักษะทางด้านวิชาชีพ เช่น วิศวะ เป็นหมอ เป็นนักบัญชี สถาปัตย์ เป็นต้น ซึ่งทำให้เราหางานได้ แต่สิ่งที่จะทำให้เราไปต่อได้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามก็คือตัว soft skill ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราอะทำงานกับคนได้ดี ปรับตัวเก่งที่ทำงานแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มีความเข้าอกเข้าใจในความแตกต่างของผู้คนต่างๆ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนที่มี soft skill สามารถไปต่อและไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่มีค่ะ
อืมครับคราวนี้ขึ้นชื่อว่า skill หรือทักษะเนี่ยมันแปลว่ามันเป็นสิ่งที่ฝึกได้ soft skill ก็เช่นกันใช่ไหมครับที่น่าจะต้องฝึกได้เหมือนกันแล้วอย่างนี้เด็กๆเนี่ยเขาควรเริ่มฝึกเรื่องของ
ค่ะ
soft skill เนี่ยตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่ครับผม
อืม จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ soft skill มันเป็นทักษะที่มากับประสบการณ์ชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะ ถ้าในอดีตเนี่ยผู้ใหญ่หรือว่าคนรุ่นก่อนเนี่ย soft skill ก็จะมาจากการที่เขาอะได้เข้าไปทำงาน ได้พบปะผู้คน ได้ลองผิดลองถูก ได้เจอปัญหาเฉพาะหน้า แล้วค่อยๆบ่มเพาะทักษะนี้ขึ้นมาตามระยะเวลา แต่สำหรับปัจจุบันนะคะ ด้วยความที่โลกมันเป็น digital disruption ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว โอกาสก็เช่นเดียวกัน เวลามันเข้ามาหาเราอะถ้าเราไม่คว้าหรือเราได้แสดงความสามารถให้เขาเห็นน่ะโอกาสก็จะไปได้เร็วเช่นเดียวกัน ทีนี้ค่ะความท้าทายก็คือด้วยโลกปัจจุบันหรือว่าตัวไลฟ์สไตล์ปัจจุบันที่เราอาจจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนน้อย หรือว่าบ่มเพาะประสบการณ์ชีวิตตรงนี้ค่อนข้างน้อย เพราะอยู่หน้าจอ
อืม
หน้ามือถืออะไรเป็นต้นนะคะทำให้หลาย ๆ ครั้งเราจะอาจจะ มีโอกาสที่น้อยกว่าคนรุ่นก่อน ในการค่อยๆบ่มเพาะทักษะนี้ขึ้นมา ซึ่งทักษะนี้ค่ะมันไม่ใช่ทักษะที่ตามโรงเรียนในระบบเขาจะสอนกัน เพราะฉะนั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเด็กไม่ใช่เด็กที่เป็นเด็กสายกิจกรรม เป็นเด็กที่เอาแต่เรียนแล้วกลับบ้าน หรือว่าเป็นเด็กที่อยู่ใน comfort zone ของตัวเอง เช่น อยู่กับกลุ่มเพื่อนจำนวนแคบๆของตัวเอง คนกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างมีความจำเป็นที่ต้องเร่งพัฒนา soft skill ค่ะ เพราะว่าวันข้างหน้าเช่นอย่างที่ครูปองบอก เขาจะต้อง present ตัวเอง ต้องสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยดังๆ Top University ตามประเทศต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะโอกาสที่เขามาถึงอ่ะคนที่มีความพร้อมเมื่อเขาเจอโอกาสนั่นแหละค่ะที่เรียกว่าความสำเร็จที่จะปรากฏค่ะ
อืมครับซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะครับที่ทาง APSthai ครูตู่เนี่ยกับทาง Ready to Fly นะครับร่วมกันจะจัดคอร์สขึ้นมาเป็นคอร์สที่ส่งเสริมของ Soft Skill ให้กับเด็กๆครับเดี๋ยวคุณนกเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึงครับว่าคอร์สเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายเด็กมาเรียนแล้วจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับผม
ค่ะ สำหรับโครงการที่จะทำร่วมกันในครั้งนี้นะคะ เป็นโครงการที่มีเป้าหมายยิ่งใหญ่มากค่ะ คือการบ่มเพาะเยาวชนสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ด้วยกระบวนการนะคะ นกมองไว้ สาม ส่วน ส่วนแรกคือการ inspire ส่วน สอง คือ empower และสุดท้ายคือ transform ค่ะ inspire อย่างไร inspire ในการยกระดับให้เขารู้จักตัวเอง ให้เขารู้จักว่าเขามีเป้าหมายอะไรในชีวิต แล้วก็มีความกล้าที่จะเผชิญหน้าพร้อมทั้งมีวิสัยทัศน์ในการที่จะพัฒนาตัวเองและรักการเรียนรู้ค่ะในส่วนของการ empower น้องๆ สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะจำกัดสโคปของตัวเอง หรือว่าสังคมอันแคบๆของตัวเอง ว่ามีแต่คนที่เราใกล้ชิดหรือสนิทด้วย จนมีความไม่กล้าที่จะเผชิญสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในโลกค่ะ ตรงนี้ก็จะเข้าไป empower ให้เขามีความรู้จักจุดแข็ง จุดอ่อน และสามารถดึงศักยภาพของตัวเองมา เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างอนาคตสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะคือการ transform เด็กวัยใส เด็กวัยรุ่น เด็กที่เรามองว่าเขาอาจจะยังดูไร้สาระในมุมของผู้ใหญ่ แต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเราขุดเอาศักยภาพที่มีของเขาขึ้นมาค่ะ เขาจะสามารถสร้างสิ่งดีๆ และรังสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้กับโลกนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นการ transform คือการ transform วัยใสเข้าสู่วัย young professional หรือว่ามืออาชีพตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะในส่วนของคอร์สนะคะ เราก็จะมีทั้งของการสร้าง first impression ทำอย่างไร การปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกกับคนที่แตกต่างหลากหลายรอบๆตัวเรา ทั้งคนที่อยู่ใน generation เดียวกัน หรือว่าคนที่ต่าง generation การอยู่ร่วมกับสังคมที่มีแต่ความหลากหลายในวิถีชีวิตและก็วิธีคิดในปัจจุบันนี้นะคะรวมทั้งนำเสนอผลงานของตัวเองได้ค่ะ แม้กระทั่งการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ก็จะมาใส่อยู่ในคอร์สนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมซึ่งปกติเนี่ย soft skill เหล่านี้เนี่ยใน Top School ที่อังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีให้นะแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หาอะไรแบบนี้ได้จากในทุกโรงเรียนนะเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีครับที่นักเรียนนะครับเด็กๆที่สนใจเนี่ยอยากพัฒนา soft skill ของตัวเองเพื่ออนาคตเนี่ยจะมาเรียนคอร์สนี้กันนะครับก็คอยติดตามรายละเอียด detail กันต่อไปอย่าลืมนะครับว่า soft skill เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายในอนาคตได้ครับผม